วันนี้นะคะเราก็มาขี่จักรยานนะคะ ภายในเมืองพาไรเนนนะคะ ออกกำลังกายนะคะชมบริเวณ โดยรอบของเมืองนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะก็ ชมไปกับนิวนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะอุณหภูมิอยู่ที่ 23 องศานะคะ แดดอุ่น เนี่ยที่เราพูดว่า เมืองพาไรเนนเนี่ยเป็นเมืองเมืองเดียวในประเทศฟินแลนด์นะคะที่ มีน้ำลงทะเลนะคะตกปลา นี่คือวิวโดยรอบนะเพื่อนๆสวยมากๆเลยอ่ะ นี่สามารถที่จะขับได้ทั้งจักรยานและคนเดินนะคะ ร่มรื่นน่าอยู่ นี่ก็คือเสน่ห์ของประเทศฟินแลนด์นะคะในช่วงซัมเมอร์เทพนิยายสีชมพู นี่ก็คือเป็นทั้งบ้านพักฤดูร้อนแล้วก็บ้านที่อยู่อาศัยนะคะสามารถอยู่อาศัยได้ตลอดทั้งปีนะคะ แบบบ้านสวยๆเพื่อนๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางจักรยานนะคะ สามารถที่จะเดินและก็ขี่จักรยานได้นะคะเดี๋ยวรอดูนะคะสวยมาก ปาลายสเตน ก็เขียเดี๋ยวเราไปดูนะคะ Tuleeko auto? Ei tule. Valkoinen
Valkoinen.
Aika iso.
Nyt on tarvinnut tuonne syvälle mennä, että on päässyt kalkkiin käsiksi.
Mikä toi on kuopaa se nyt?
Kalkkia, kiveä louhi.
ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปต่อนะคะ นี่นะคะที่บอกว่าปาไรเนนเป็นเมืองที่มีบ้านพักฤดูร้อนมากที่สุดในประเทศฟินแลนด์ นี่แหละค่ะเราก็จะเห็นนะคะเกือบทุกที่เลยนะคะบริเวณที่เป็น ทางสูงชันนะคะหรือว่าติดกับทะเลมันจะมีบ้าน พักฤดูร้อนแทบทุกตารางนิ้วนะคะ นี่ชอบนะสีนี้มันเป็นสี ธรรมชาติเพื่อน สวยงามมาก หอมกลิ่นดอกไม้มากเพื่อนๆ แล้วก็จะมีละอองนะคะ ละอองเกสรดอกไม้เนี่ยบินว่อนไปหมดนะคะ เต็มปอดแล้วป่านนี้ มันก็ทำอะไรไม่ได้เพื่อนนะมันเป็นช่วงของฤดู ใบไม้ผลินะคะเกสรดอกไม้ก็จะ กระจายนะคะเป็นเรื่องปกติ แล้วเราก็ไปดูต่อเพื่อน เราก็พยายามที่จะขับรถให้มันทั่วเกาะนะคะ เท่าที่เราสามารถขับได้เพื่อน ตามพระเอกของเราไป
Kyllä Suomi on täynnä hienoja paikkoja. Tällaisella kelillä kaikki näyttää niin hienolta.
นี่จะเป็นท่าเรือนะคะ อีกท่าเรือนึง นั่งชมธรรมชาตินะคะ
Vai onko eri mieltä? Kato niitä
หลังจากที่ขับจักรยานมานานนะเพื่อนๆนะ ตูดนี่เจ็บไปหมดเลย ขอนั่งสักพักหนึ่งนะคะ
Joo, sitä keskustelut kamera.
สะพานแห่งนี้นะคะ เปิดปิด ให้เรือเนี่ย ข้ามฝั่งได้นะคะ เวลาที่เราขับรถเนี่ยเราก็ขี่จักรยานเนี่ยเราก็ต้องดูนะคะว่า เป็นช่วงเวลาที่สะพานเนี่ยมันเปิดปิดหรือเปล่านะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟนะคะ บอกนะคะ เนี่ยนะคะ เส้นสีฟ้าที่เห็นเพื่อที่เห็นนี่นะคะ สีฟ้าเนี่ย คือในส่วนของบริเวณที่มันสามารถที่จะยกขึ้นได้นะคะ ให้เรือเนี่ยข้ามไปฝั่งอื่นได้นะคะ มิถุนายนนี้เป็นช่วงที่ อากาศร้อนมากๆนะ บางวันเนี่ย ประเทศฟินแลนด์เนี่ย ร้อนถึง 27-29 องศาเลยเพื่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย พระอาทิตย์ที่นี่มันต่ำมาก แล้วอากาศร้อนที่ฟินแลนด์เนี่ยจะเป็นร้อนแบบว่าร้อนแห้งๆ บ้านเราเนี่ยเมืองไทยเนี่ย เป็นอากาศร้อนชื้น แต่ณวันนี้ตอนนี้เดือนนี้ เป็นเดือนที่ มีอากาศที่ สวยงามมาก แต่ข้อเสียของเดือนนี้คือ ถ้าหากว่าฝนยังไม่ตก ก็จะมีละอองเกสรดอกไม้เยอะมาก ทำให้เกิดอาการเหนื่อยง่าย เป็นภูมิแพ้เพื่อนๆนะ หายใจลำบาก น้ำมูกไหล แสบตาคันผิวหนัง ก็คือช่วงเดือนนี้นะคะ แต่หากว่าหลังจากนี้ไปฝนตกสักครั้งสองครั้งเนี่ย อากาศก็จะสะอาดมากกว่านี้ รู้สึกชื่นชอบนะคะ ของการท่องเที่ยว ในทริปนี้นะคะ เป็นทริปการท่องเที่ยวที่ สมบูรณ์แบบมาก เพราะว่า อากาศเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไป ไม่มีลมหนาว ไม่มีลมแรงนะคะ เป็นอะไรที่อากาศนิ่งๆ และอย่างหนึ่งเนี่ย ทางตอนใต้ของที่ฟินแลนด์เนี่ย มันติดกับทะเล เราก็จะได้ ไอลมนะคะ เย็น จากทะเล ไม่รู้สึกว่า มันจะมีความชื้นหน่อยๆนะ ทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็ หายใจสะดวก โอเค เดี๋ยวนิวก็จะ ขับจักรยานต่อไปนะคะแล้วก็รอดูพระเอกของนิวนะคะ ว่าจะพานิวไปที่ไหนนะคะ
กด Subscribe ด้วยนะคะ
เพื่อนๆนี่ก็เป็นขากลับนะคะ เราก็ขี่จักรยานกลับไปที่แคมปิ้งนะคะ คุณสามีก็เข้าไปซื้อ ขนมปังนะคะ ปุลลา แล้วก็สลัดนะคะ สลัดทานกับฮอทดอกตรงนี้นะคะ เมื่อวานนี้เราย่างหมูย่างนะคะวันนี้เราก็จะปิ้งฮอทดอกทานกับสลัด และเขาก็ได้ซื้อ ขนมปังสำหรับทานกับกาแฟนะคะ ช่วงเย็น แต่เราก็มีไอศครีมติดไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องรีบขับนะคะ จักรยาน กลับไปให้ถึง บริเวณที่พักให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อที่ว่า เราจะได้ทานไอศครีมนะคะ <laughs> ก่อนที่มันจะ ละลายนะคะ ดูนะคะว่าไอติมเราจะละลายหรือเปล่า อ๋อ
Tuli 19,5 kilsaa.
อือหือว้าว Mukava reissu.
Eikä oltaisi autolla eikä kävellen nähty mitään.
Niin.
Pyörä on pyörä.
Nappi. Ai ai ai. Ah, rentoutua. เพื่อนๆ ควันเนี่ยมันเข้าไปในรถนะคะ พอควันเข้าไปรถเนี่ยมันก็จะมีเสียงเตือนนะคะ ว่ามีควันหรือว่ามีไฟในรถนะคะ ก็ดีนะคะที่มันทำงานควัน เปรุน่าลาติโกนะคะ ของอร่อย อาหารกลางวัน รอนะคะรอ กินคนเดียว คนอื่นไม่ต้องกิน
Niin, siitä sitten vaan.
Sitten sinne vaan suoraan. อาหารกลางวันของชาวฟินแลนด์